เจอคำศัพท์ใหม่ให้ทำแบบนี้ แล้วคุณจะจำคำคำนั้นได้ไวขึ้น ไม่ว่าคุณจะเจอคำคำนั้นจากเพลงที่คุณฟัง จากหนังที่คุณดู หรือจากหนังสือที่คุณอ่านนะคะ ให้คุณทำยังไงก็ได้ให้เห็นคำคำนั้น สมมติว่าคุณฟังเพลงนะคะ ก็ให้ไปหาเนื้อเพลงมา แล้วก็ถ้าคุณดูหนังก็ให้เปิดซับไตเติลหรือแคปชั่นแล้วก็จดคำคำนั้นลงมาในสมุดจดหรือในบนแผ่นกระดาษหรือในแอป Notes ในโทรศัพท์มือถือของคุณก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าคุณอ่านหนังสือคุณก็จะเห็นคำคำนั้นอยู่แล้วถูกต้องไหม ก็ให้ไฮไลท์แล้วก็จดคำเหล่านั้นลงมานะคะ หลังจากนั้นให้คุณหาความหมายของคำเหล่านั้นค่ะ คุณสามารถหาความหมายของคำเหล่านั้น โดยการใช้ dictionary หรือพจนานุกรมก็ได้ หรือใช้ translator ก็ได้นะคะ พอเรารู้ความหมายแล้ว ให้เรานำคำเหล่านั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆ ให้บ่อยให้มากที่สุดนะคะ อย่างน้อย 5-7 ครั้งนะ ถ้าคุณเห็นคำคำนั้นบ่อยๆ คุณก็จะจำมันได้มากขึ้น แต่ถ้าคุณอยากจะรู้วิธีการใช้เลยเนี่ย คุณจะต้องนำมาพูดนำมาเขียนนะคะ ก็คือให้แต่งประโยค แล้วก็นำมาใช้ในบทสนทนากับคนใครก็ได้สักคนหนึ่ง โอเค เท่านี้เลยค่ะ แล้วคุณก็จะจำคำศัพท์ใหม่ได้ไวขึ้น โอเค